มี YouTube บ้านมาเยี่ยมบ้านน้องตุ๋ยวันนี้ก็ ประสบความสำเร็จ ในชีวิตหลายอย่าง <laughs> ต่อไปจะทำสเต็กขายตรงนี้มันจะ work หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> มันอยู่ลึก ถ้ามีพวกมีอะไรเยอะๆ มีขี้เมามาเยอะๆก็ work เพราะว่า มันอยู่ในซอยตื้นๆนะเข้ามานิดเดียวหาง่าย
ชมห้องน้ำก่อน
ชมห้องน้ำก่อนใช่
ห้องน้ำนี่สุดยอด
เดี๋ยวชมห้องน้ำก่อน เอ๊ะบ้านน้องนี่เอาไอ้นั่นไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหม
อันตัวนี้
ไม่ใช่เหรอ
ตรงนู้นไม่ใช่ตรงนี้ตรงที่มีดักพามานกันเนี่ย
ตู้ ตรงนี้ อ๋อตู้คอนเทนเนอร์มาดัดแปลงโอ้โหสุดยอด
นั่นแหละ นั่นแหละ
นี่เหรอ
ใช่ใช่ เฉพาะตรงนั้นนะ
ข้างบน ข้างบนนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่
อ๋อ
เฉพาะตรงนี้ เนี่ยตรงบันได
ตู้คอนเทนเนอร์
นี่ตรงนี้ตู้คอนเทนเนอร์
เหรอ ว้าว
นี่คือตู้คอนเทนเนอร์
อ๋อ
เนี่ยเหล็ก
โอ้โหการลูกปืน
<laughs>
ตู้คอนเทนเนอร์โอ้โห
จริงๆครับไว้ทำงาน
ไป
แล้วก็นอนที่นี่เลย
ประหยัดแอร์ด้วยมันแคบดี
ใช่
อุ้ยรถคันสวยลุงใหญ่ตากแดด <laughs> ตากแดดให้ทีก็ดีเหมือนกันฝนตกหลายวันแล้วเดี๋ยวโชว์ห้องน้ำหน่อยห้องน้ำบ้านน้องตุ๋ยหน่อย ห้องน้ำ
ใช้ปอก
ใช้ปอกปูนมาทำห้องน้ำโอ้ยสะดวกสบายแล้วก็เจาะ แล้วก็ทำข้างนอกที่ปัสสาวะผู้ชาย
วาง วางห้าปอก
เอาวาง5ปอก
ตึบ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 แล้วก็ตัดตัวนี้ออกใส่วงกบ
เสร็จ โอ้ง่ายเลย
ใส่วงกบเสร็จก็ฟึบ
โอ้เร็วด้วย
ใช่
สะดวกประหยัด มีที่ปัสสาวะที่หนึ่งตรงข้างนอกนี่จะเห็นว่าเป็นปอกไอ้ที่ถังน้ำที่บ้านนอกเรานะ ปอกส้วม
อยู่กับต้นมะขามใบมันลงเยอะ
ปอกส้วมใหญ่ๆ
นี่มะขามหวานนะ
เพชรบูรณ์เหรอ
นี่มะขามหวาน
โอ้ยต้นใหญ่มาก มะขามต้นใหญ่มาก
มะขามหวาน หล่นหมดแล้ว หล่นมันจะลงมาข้าง
เบื่อไอ้นั่นน่ะใบมันน่ะนะ
ๆใบเยอะมาก
แต่ ถ้าไม่เบื่อ ก็ใบมะขามนี่เอาไปแกง ที่บ้านแกงใบมะขามบ่อยใส่แฟง จะบอกใส่ฟัก เดี๋ยวฝรั่งว่า ใส่แฟงก็ได้ โอ้นี่น้องลูกแก้วบ้านน้องลูกแก้วอันนี้
แฟงกับฟักที่ต่างกันยังไง
ก็ฟักแฟงแตงโมไง พะโยโหหิว โอเคลุงใหญ่เหลือ7 นาทีคงได้เวลาแล้วเดี๋ยวก็จะไปธุระต่อที่ อาจารย์ป้อมหน่อย ให้ดูรถแลนด์โรเวอร์ ที่ลุงใหญ่ชอบมากโอ้โหทำไว้ดีมากเลย นะ แลนด์โรเวอร์ ใช่ ว้าวนั่งได้4 คน ว้าว เดี๋ยวไปป่า เอาคันนี้ไป นะไป4 คน ว้าว ไปแน่ คันนี้ไม่เอา คันนี้วิ่งในเมือง ก็มี รถลุงใหญ่มา ขับมาที่นี่ โอเค เดี๋ยวลุงใหญ่ให้ดูว่า ไปไหนต่อ ใส่แว่นใส่ไม่ค่อยมั่นใจเลย โอเค ชอบมากห้องน้ำ ชอบห้องนอนตู้คอนเทนเนอร์ มันเร็วทำเร็วง่ายสะดวกประหยัดปลอดภัยแล้วก็ ประหยัดคงไม่ประหยัดเท่าไหร่หรอกคงแพงอยู่ละทีนี้ว่ามัน เร็วมันสะดวก แล้วก็ สมัยนี้ทำอะไรต้องทำเร็วๆโอเคกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ เดินคุยลุยถ่ายเดี๋ยวใส่แว่น อันใหม่ก่อน แว่นอันนี้เพิ่งถอยมาใหม่ดู ใส่แล้วเป็นไงบ้าง ไม่เป็นไงกันแดดได้โอเค กันแดดได้ดีดีมาก นี่มันถอดเปลี่ยนได้นะแงะที่ดั้งออกมาแล้วก็เปลี่ยนกระจกเปลี่ยนสีเปลี่ยนแรงต่างได้ตลอด ก็ไปซื้อมา200ที่ถนนคนเดินวันนั้น ผมเคยเห็นเคยดูแล้ว นี่พ่อน้องลูกแก้วคุณตุ๋ย ติดให้หน่อย กำลังง่วนอยู่กับ iPhone ซึ่ง iPhone นี่ต้องคุยกันกับ หลานลุงใหญ่คนหนึ่งใช้รุ่นนี้อยู่ iPhone 5 ภรรยาใช้ iPhone 6 โอ้ลุงใหญ่ใช้ Galaxy Note 4 โอเคเอาให้ครับ อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนสเต็กที่นี่ด้วยกำลังใกล้จะเปิดละ